สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาพบกับช่อง SASI STYLE Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาเอาสูตรยกสูตรมาให้ดูอีกหนึ่งสูตรนะคะ ก็คือสูตรรูด 19 ประตูนะคะ ซึ่ง ผลที่นำมายกตัวอย่างในวันนี้เป็นผลของห้อง Lotto VIP นะคะ ของวันที่ 14 เดือน 6 65 นะคะ ไปดูได้นะคะ สูตรของเราวันนี้ก็ง่าย ๆนะคะ ถ้า อันนี้เราเล่น 19 ประตู 2 ตัวบน 2 ตัวล่างนะคะ แล้วก็กดรูด 19 ประตูนะคะ ก็เล่นไปนะคะ วันนี้ยกตัวอย่างมา 10 รอบนะคะ เราจะเล่นให้ดูประมาณ 10 รอบนะคะ เดี๋ยวยกตัวอย่าง 10 รอบเพราะว่าแอดเล่นมาแล้วนะคะ สูตรนี้เดินดีก็ถือว่าใช้ได้นะคะ อันนี้เล่น 1 บาท ยกตัวอย่างนะคะ เล่น 1 บาท ทุนจะอยู่ที่ 76 บาทต่อรอบในสูตรนี้นะคะ ถ้าเล่น 5 บาท ทุนจะอยู่ที่ 380 บาทต่อรอบนะคะ ถ้าสมมติว่าเราถูก 5 บาทนี้จะได้ 450 บาทนะคะ 450 1 บาทนี่ถ้าถูกแค่ 1 ตัวนะคะ จะได้ 90 บาท ถ้าเด้งก็จะได้ 2 เท่านะคะ ก็คือ 180 บาทนะคะเรามาดูสูตรเลยนะคะ ว่าเราทำยังไง สูตรวันนี้ก็คือใช้ร้อยบน บวกหน่วยล่างนะคะ ร้อยบนบวกหน่วยล่างนะคะ หน่วย ร้อยบน ร้อยบนนะคะ บวก หน่วยล่าง อันนี้คือสูตรนะคะ เดี๋ยวเขียนไว้ก่อน นี่สูตรของเราวันนี้นะคะ ก็คือร้อยบนบวกหน่วยล่างนะคะ เรามาดูรอบที่ 1 กันนะคะ รอบที่ 1 ผลออก 50263 ที่เราจะใช้นะคะ เราจะเอารอบที่ 1 มาหารอบที่ 2 นะคะ ก็คือนำ5ก็คือร้อยบนนะคะ ร้อยบนคือเลข 5 บวกกับ หน่วยล่างก็คือเลข 3 นะคะ ผลจะได้เท่ากับ 8 นะคะ 8 เราได้ 8 นะคะ เราจะนับเพิ่มไปอีก 1 ตัวคือ 8 แล้วก็ 9 นะคะ อันนี้คือผลที่เราจะนำไปรูด19 ประตูนะคะ คือ 8 กับ 9เราเอาตัวนี้ไปรูด 1 บาทปุ๊บ แสดงว่าเราจะใช้ทุนอยู่ที่ 76 บาทนะคะเรามาดูรอบที่ 2 ว่าผลออกอะไรนะคะ ผลออก 98875 98875 นะคะ เรารูด 8 กับ 9 ไปนะคะ เข้านะคะ อันนี้เข้า 8 นะคะ เพราะว่า 9 จะไปเข้าวิ่งนะคะ หลักร้อยนี่นะคะ 8 นะคะ เรารูด 8 ไปจะเข้าบนนะคะ ก็เข้าเด้ง 2 ไปเลยนะคะ เพราะว่าเข้า10หลัก 10 แล้วก็ หลัก 10 บนนะคะ แล้วก็หน่วยบนนะคะ นี่นะคะ เราก็จะได้ 180 บาทนะคะ ซึ่งทุนเราอยู่ 76 บาทนะคะ ต่อรอบ ต่อไปนะคะ เอารอบที่2เหมือนเดิมค่ะรอบที่2มาหารอบที่3นะคะใช้9บวกกับ5เท่ากับ9บวก5เท่ากับ14นะคะใช้ตัวหลังนะคะ ตัวหลังก็คือเลข4นับไป1ก็คือ5นะคะ เรามาดูรอบที่3นะคะผลออก2 8 4 2 8นะคะเราเล่น4กับ5ไปนะคะซึ่ง เลข4เราเข้าตรงนี้นะคะ หน่วยบนตรงนี้นะคะถือว่าเข้านะคะรอบนี้ เอารอบที่3เหมือนเดิมค่ะเอารอบที่3มาหารอบที่4ก็คือ2บวก8นะคะเท่ากับ10นะคะใช้ตัวหลังนะคะคือเลข0นะคะ0นับไป1ก็เป็น0 1นะคะ เรามาดู รอบที่4นะคะ4ผลออก8 0 6 9 4นะคะ มี0กับ1ไหมคะ0เข้านะคะ รอบนี้เราก็เข้านะคะ เราไปดูรอบถัดไปนะคะทำเหมือนเดิมค่ะรอบที่4นะคะเอารอบที่4มาหารอบที่5นะคะก็ใช้8นะคะเป็นหลักร้อย ร้อยแล้วก็หน่วยล่างก็คือ4เท่ากับ12ใช้ตัวหลังนะคะแล้วก็นับเพิ่มไป1เป็น3นะคะ มาดูรอบที่5 5ออก1 9 1 1 2นะคะเราเล่น2 3ไปนะคะ2เข้านะคะ2เข้า อันนี้ถือว่าเข้านะคะ ทำเหมือนเดิมค่ะรอบที่5มาหารอบที่6เท่ากับ3นะคะใช้3ตั้งนะคะบวกไป1คือ4นะคะ มาดูรอบที่6ค่ะ รอบที่6ผลออก6 7 4 8 2 6 7 4 8 2เราเล่น3กับ4ไปเรา4เข้านะคะนี่ ถือว่ารอบนี้ก็เข้านะคะยังไม่มีหลุดนะคะ ตั้งแต่รอบที่1มานะคะยังไม่หลุดนะคะ ทำเหมือนเดิมค่ะ6บวก2นี่นะคะ6บวก2นะคะเท่ากับ8 8นับไป1ก็คือ9นะคะ7รอบที่7นะคะผลออก8 3 5 4 9นะคะ8 3 5 4 9เราเล่น8กับ9ไปนะคะ8มาอยู่วิ่งนะคะวิ่งบนนะคะ ก็คืออยู่หลักร้อยนะคะแสดงว่า9เข้าอยู่นะคะ9 9นี่นะคะ เดี๋ยวจะวงให้ดูดีกว่านี่4นะ2นี่8นี่นะคะ รอบที่7 7มาหารอบ8เนาะ8บวก9เท่ากับ17นะคะใช้ตัวหลังนะคะใช้ตัวหลังไปบวกเพิ่มคือ7แล้วก็8นะคะ รอบที่ 8 ผลออก 095 นะคะ 09534 7 กับ 8 มีไหมคะ รอบนี้หลุดนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ มีเข้ามีหลุดค่ะรอบถัดไปค่ะ0บวก4นะคะ0บวก4เท่ากับ4 4 เพิ่มไป 1 ก็คือ 5 นะคะ 4 กับ 5 นะคะ รอบที่ 9 ผลออก 4 8 5 4 4 นะคะ ซึ่ง 4 นี้จะไปเข้าบนวิ่งบนนะคะ แล้วก็มี 4 ด้านหลังด้วย 4 นะคะ 4 4 4 2 ตัวนี้แล้วก็ 5 นะคะ 5 ก็เข้า อันนี้ทั้งหมดจะเด้ง 3 นะคะ เข้า 3 เด้งนะคะ แต่ว่าถ้าใครไปวิ่งลูกก็จะเข้าอีกเป็น 4 เด้งเลยนะคะ ถ้าใครวิ่งด้วยนะคะ ทำเหมือนเดิมค่ะ4บวก4นะคะ4บวก4เท่ากับ8 8 เพิ่มไป 1 เป็น 9 รอบที่ 10 ก็คือผลออก 9 9 2 7 9 นะคะ 9 เข้าวิ่งอีกนะคะ 1 แล้วก็มี 9 บนแล้วก็ 9 ล่างด้วยนะคะ ก็แสดงว่าอันนี้เข้า 2 เด้งนะคะ 9 เข้า 2 เด้งนะคะ มาดูรอบที่10 ยกลงมานะคะ9บวก9นะคะ เป็นร้อยบนบวกหน่วยล่าง 9 9 เป็น 18 นะคะ ใช้ตัวหลัง 8 บวก 1 ก็คือ 9 นะคะ8บวก 1 ก็คือ 9 เรามาดูผลรอบที่ 11 นะคะ ผลออก 0 8 2 6 5 นะคะ มี 8 มี 9 ไหมคะ มี 8 นะคะ 8 คือตัวนี้นะคะ 8 เข้านะคะ 8 เข้านะคะ แสดงว่าทั้งหมดที่เราเล่น 10 รอบนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เล่น 10 รอบนะคะ หลุดแค่ 1 รอบนะคะ อันนี้สูตรนี้สามารถเล่นต่อไปอีกได้นะคะ แต่ว่าแอดยกมาให้ดูแค่10 รอบนะคะ หลุดแค่ 1 รอบนะคะ อันนี้ก็เป็นสูตรอีกหนึ่งสูตรที่แอดเอามาแนะนำให้ดูนะคะ ทุกคนก็ลองเอาไปปรับใช้ดู สามารถนำไปเล่นกับหลายเว็บหลายห้องได้นะคะ ก็ลองเอาไป test ดู ถ้า test 2-3 รอบเข้าก็ค่อยเล่นนะคะ ถ้าแบบหลุดก็เปลี่ยนสูตรไปเล่นสูตรอื่นก่อนแอดมีหลายสูตรให้ดูนะคะ อยู่ในช่องนี้นะคะแอด วันนี้ก็จบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ